โอ้โห ของขวัญวันเกิดเหรอเนี่ย เป็นอะไรเนี่ย เปิดยังไง ไปเอามีดมา มีดอันเล็กๆ อันเล็กๆอะลูก ครับ
เขาเคยบอกว่าบนโลกนี้ มีอะไรหลายอย่างที่มองไม่เห็น อย่าได้คิดลบหลู่นะจ๊ะคุณชาย
อะอย่าเล่นมีด ค่อยๆค่อยๆ
แล้วว่ากันว่าใครมาป่าแถวเนี้ย มีแต่ต้องออกมาตัวทุกครั้ง แล้วก็ไปติดที่ไหนก็ไม่รู้จ้ะคุณชาย บางคน ไปติดแถวริมทางบางคนก็ไปติดที่กลางป่า ก็ไปติดบนต้นไม้บ้างนะจ๊ะ แล้วก็ยังเล่ากันอีกว่า
ดึงนี่ตัดตรงนี้นิดนึง
เป็นผู้หญิงออกมาจากป่าอาถรรพ์
ระวังมือด้วยลูก
ก็เลยไม่มีใครกล้าเข้ามาเฉียดใกล้ป่าแถวนี้
อือหือ
ใช้แย่แบบ
โอ้โห
แข็งแรงแข็งแรงไหม
ใช่ตัวที่น้องเบลอยากได้หรือเปล่า ไหนเอามาดูซิ
ใช่แล้ว
ตัวสีแดงหรือเปล่า
ใช่
ไหนเอามาดูซิ โชว์เลย
น้องเบลชอบอันนี้
แล้วก็บอกว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ใครเอ่ย
พี่บี แม่ แม่
แม่ แล้วใครอีก
พี่บี
ยาย
ยาย
รักนะจุ๊บจุ๊บ
รักนะจุ๊บ